ป้ายยาเครื่องสักหลักร้อยนะครับ ตัวนี้ มีคู่มือ มีสายชาร์จ สามารถปรับสโตรกได้ หน้าจอ ปรับโหมดได้ ใช้กับเข็มฮอกครับ ปรับความยาวได้ ถ้าหมุนทางนี้ก็คือปรับความยาวของเข็ม ถ้าหมุนตรงนี้จะเป็นการปรับสโตรกมีตัวจับเวลาบอก ส่วนโหมดก็จะมีสามโหมด น้ำหนักดี กำลังดี เสียงเบา สั่นน้อย แบตค่อนข้างอึดเลย เมื่อวานใช้ไปประมาณสามชั่วโมงหมดไปสองขีด งานที่ใช้เครื่องสักตัวนี้สักนะครับ ได้แบบนี้เลย ใช้เข็มเบอร์เจ็ด อาร์ แอล เจ็ด ซี เอ็ม และ สิบห้า ซี เอ็ม นะครับ เงาเนียนนุ่ม เส้นติด ถมดำ ดำดีครับ